ก็วันนี้นะคะได้ทราบข่าวจากน้องดาซึ่งเป็นแอดมินของเพจสามเหลี่ยมสุขภาพว่า บังฟาริสเนี่ยป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็มีในเรื่องของกรดยูริกสูง มีภาวะความดันจนกระทั่งว่า จะฟอกไตแล้วนะคะแล้วก็บวมทั้งตัวเลยเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะก็เข้าบ้านเคสนี้เนี่ยก็คือเราทาง แนทนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ย ฐานะทางบ้านนะคะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะนี่คือทาง อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านของผู้ป่วยนะคะที่เรามาและเดี๋ยวเราเข้าไปหาบังฟาริสกันค่ะ วันนี้มาเยี่ยมเคสของบังฟาริสนะคะสมศักดิ์มาลัยพัฒน์นะคะ ก็จะมียาที่กินอยู่จะมียาปวดเกาต์ ยาลดความดัน ยาไขมัน
ใช่
แล้วก็ยากรดยูริก
อืม
กรดยูริกตรงนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
มาก
ดูแค่
แล้วก็อาการก็คือจะมีเป็นอย่างที่เห็นเลยมีอาการบวม
ใกล้ๆจะเฟิร์ม
บวมอันนี้คือผ่าก้อนที่ใหญ่ไป
ใช่
มีอาการมือล็อกนิ้วไม่สามารถจะงอได้ละ
โอ้ยกล้องโคตรใสอ่ะ
มันหักอันนี้บางไหนมือ จะอยู่อย่างนี้ นะคะ
ดูเลือด
กล้องโคตร
อืม
ในมือดิ
ใสอ่ะ
อืม
เป็นขาวๆหมดแล้วอ่ะ
อืม
เป็นจุดขาวๆ
หมอบอกไปนี่ด้วยนะเส้นเลือดตีบอะไรอะ
เส้นเลือดตีบตอนนี้มีชาไหมคะ
โอ้โห
ไม่แต่ตอนเนี้ย สี่นิ้วเนี่ยชามานานแล้ว
ค่ะ
สี่นิ้วเนี่ยหลายเดือนแล้ว
ผมเนี่ยหยดหยดมันยังไม่มีปฏิกิริยาแน่
แล้วก็ตัวนู้นน่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรปกติ
เพราะมันจะเป็นพุ่ง
แล้ว
ไม่ชา
เลือดปฏิกิริยาแน่เลย
มือเท้าชาไหมคะไม่ชา
ไม่ไม่ชา ชาแค่นิ้วก้อยถึงนิ้วเนี่ยสี่นิ้วเนี่ย
นอนหลับสนิทดีไหม
อุ้ยนิ้วมัน
ก็ ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ก็หลับหลับ
หลับหลับตื่นมันไม่ลึกหลับไม่ลึก
ตื่นตื่น ใช่
โอเคนะเดี๋ยวจะแนะนำทีละตัว จะได้รู้ตัวนี้ผลิตจากต้นยอทั้งต้นนะคะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ออกซิเจนและก็ช่วยในการล้างตะกันตะกอนคราบไขมันลดภาวะความดันได้ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาที่ทานไปอ่ะ
เปิดเปิดเปิดใส่เสียงได้เลยได้
ในเรื่องของกรดยูริกเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการปวด บ้างถ้าปวดมากก็ลดจำนวนลง จิบน้ำตามอย่าอย่าดื่มเคลือกเคลือกเคลือกอย่างเงี้ยใช้จิบจิบค่อยๆจิบจิบน้ำอุ่นนะคะตามไปมันจะช่วยในการบรรเทาปวดเดี๋ยวแรกๆจะให้หยดบนลิ้นก่อนนะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
จะหลับแล้วนะ
ยายาโรงพยาบาลกินตามปกติที่ที่กินอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องหยุด
ใช่ครับ
นะ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดก็ เวลาบีบเนี่ย มันจะบีบได้ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่ง หรือว่าถ้าบีบดีๆก็อาจจะเต็ม ลองดู เนี่ยอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
อย่างเงี้ยสองครั้ง สองครั้งนะ ไม่ใช่สองหยดติ้งติ้งอย่างเงี้ยนะ สองครั้ง เช้าเย็น
หมดเลย
หยอดใต้ลิ้น
เราไป
บนลิ้น
ไม่เอา
บนลิ้น
บนลิ้น
บนลิ้นก่อนเพราะเดี๋ยวบางคน
บนลิ้นก่อนถ้าลิ้นมันแรง
หยอดบนลิ้นแล้วก็
ว่าอ่ะอ่ะบางบางลองบีบเองว่าถ้าบีบเองจะได้เท่าไหร่
บีบได้ไหมใครเด็ดได้ไหม
บีบได้ป่ะ
บีบไหวไหมเนี่ย
บีบไหวไหม
ไหวบีบได้
โอเค อ่านั่นแหละนั่นแหละโอเคนั่นแหละ
อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะบนลิ้นอ่ะบางบางหยด
หยดเลยบนลิ้น
หยดไปเลยหยดไปเลยหยดไปเลยหยดเลยบนลิ้น
เลยหยดเลยหยดเลย
เดี๋ยวเพิ่งกลืนนะ
เลย อมไว้อมไว้อมไปหมดเลยโอเคครับ
หยดเลยอ่าแล้วก็อีก
บีบอีก
อีกรอบหนึ่ง
ยังไม่หมด
ตาลิ้นแรงกว่าจ้ะ
อ่า
ตาลิ้นดิมันแรงอยู่ว่าเราไม่เคยเป็นอะไรเท่าไหร่
แต่อโนดใต้ลิ้นได้
อ่า
ตาลิ้นได้
แล้วนะเพราะอโนดกินอยู่แล้ว
กินแล้วแต่เขาใหม่ๆเนี่ยเขา
อ่าใช่อันนี้ใต้ลิ้นอ่านะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเช้าเย็น
แล้วก็อมไว้แป๊บหนึ่ง
อ่าอมไว้แป๊บนึงแล้วก็กลืนแล้วเสร็จแล้ว
เออกลืนไป
ตามด้วย ตัวนี้ตัวเนี้ยเป็นวิตามินซี กับ บี เข้มข้นเพราะมันเป็นนี่เลยบลูเบอรี่ผักผลไม้เอาง่ายๆปกติขับถ่ายดีไหม
ปกติครับ
ปกติใช่ไหมอ่ะเอามาเสริมไว้เพราะว่ากลัวในเรื่องของการขาดวิตามินให้เสริมไว้ก่อนแต่ตัวเนี้ยให้กินเช้าแค่วันละซองพอไม่ไม่ไม่ให้กินเยอะอย่ากินเกินจากนั้นเพราะว่า
อร่อยตัวนี้อร่อย
กลัวในเรื่องของภาวะการเป็นไตเดี๋ยวมันจะแทรกซ้อนนะคะ
กินได้เด็กกินได้
อ่ะวันละซองเดี๋ยวมา
แค่ซองอืมอะไร
บีบบีบบีบ
ตัวนี้แช่ตู้เย็นได้นะคะ
อันนี้มันเป็นเหมือนเวลาเราขาดผลไม้อะไรก็กินนี้
อ่าผักผลไม้เราจะไม่
แกะเลยลิต
เนี่ยฉีกดูดได้เลย
ดูดหมดซองเลย
กินได้เลย
กินได้
กิน
กินไปเลยกินไปเลยดูไปหมดเลยอร่อย
แต่พอตอนเย็นน่ะ แช่เย็นแช่เย็นได้ ถ้ามันเปรี้ยวมากผสมน้ำที่หลังบีบใส่แก้วผสมน้ำ
แต่กินเล่นกันอร่อยดีเด็กๆกินเล่นกัน
อืม
อร่อยอร่อย เอาให้หมดเอา
บางคนกิน
คลายร้อนเนาะจะได้ดีขึ้น
หมด
จะได้ปั่นจักรยานได้ งั้นไถเอา
ตัวนี้เนี่ย ให้กินหลังอาหาร
ตอนเย็น
ตอนเย็นสามเม็ด กินแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวเราโทรคุยกันแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงอันนี้เป็นน้ำมันปลาตัวนี้เป็นวิตามิน อี ลดการอักเสบได้ดีนะคะ E กับ บี สาม ตัวนี้เป็นเม็ดกินง่ายละไม่ต้องมานั่ง
มันปลาธรรมดา
อ่านะคะก็คืออย่างนี้
วิตามินวิตามินร่างกาย
เดี๋ยวจะ
ดูร่างกาย
แนะพูดให้ฟังอีกทีเช้า ตัวนี้สองทีก่อนอาหารนะเช้าเย็นพอเช้าหยดเสร็จ ตามด้วยตัวนี้หนึ่งซองเย็นไม่ต้อง ตอนเย็นอันนี้ก่อนอาหารตัวนี้หลังอาหารเย็นสามเม็ด นะ
จำไว้ด้วยนะ
จำไว้
เขียนไม่แบบจดไม่แบบ
เดี๋ยวให้
จำไม่ได้เดินมาหาบ้าง
เดี๋ยวผมมาคอยมาบอก
มาบอกอีกทีนึงนะอย่าให้กินผิด
ไอ้บางที่อะไรเขากินอยู่
ถ้ากินแล้วมันมีเอฟเฟกต์มีอาการยังไงเนี่ย
เดินมาบอกเลย
บอก
นี่เป็ดก็ดีมันจะทำปฏิกิริยาไงถ้าไม่มีนี่คือไม่เป็นไรเลย
มันอาจจะมีอาการ คันๆนะ ถ้าสมมุติว่ามีคัน แบบ พอทนได้ก็โอเคแต่ถ้าทนไม่ไหวจริงๆกินยาแก้คันได้ นะคะกินยาแก้คันและไอ้เม็ดเหลืองๆยาแก้แพ้กินได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีมันไปกระทบกับภาวะของเรื่องไต มันจะมีการขับออกมาตามผิวหนังแล้วมันจะคันได้ อันนี้ก็ขอให้บาง ดีขึ้นนะ
กินเป๊ะๆเลยนะบางพยายามดูดูด้วยนะเป๊ะๆเลย
อ่าแล้วก็ขอให้ตั้งใจกินนะ อ่า